เดี๋ยวเราไปดูเรื่องความเทค เทคโนโลยีที่พัฒนานะครับ แต่ก็ต้องมีข้อควรระวัง เพราะว่าประชาชนอาจจะไม่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการที่ทำอะไรเรื่องของบุคคลที่เชื่อมโยงกับสแกมโมนะครับ
อืมค่ะ
วันนี้ทางรัฐมนตรีดีอีเนี่ย ก็ บอกถึงได้ยกเลิกนะลงนามข้อตกลง MOU ที่มีการลงสัญญาในรัฐบาลชุดก่อนกับบริษัทเอกชนเนี่ยเพราะไปพบพิรุธว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์ที่ด้วยมากับสแกมเมอร์ วันนี้ทางนายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีเนี่ย ก็ให้สัมภาษณ์พิเศษในรายการเมืองไทยเช้านี้ถึงกรณีการตรวจสอบพบเอกสารเส้นทางฟอกเงินนะครับดิจิตอลเนี่ยที่โยงไปถึงบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่มีการลงนามในสมัยรัฐบาลเพื่อไทย ระหว่างกระทรวงดีอีกับบริษัทเอกชนในสิงคโปร์เนี่ยคือที่ใช้เวลาร่างและก็ส่งนามภายใน สาม วันเนี่ยโดยให้ยกเลิก MOU ฉบับดังกล่าว พร้อมส่งหนังสือเวียนให้ทุกกระทรวงทราบ ฟังเสียงของรัฐมนตรีดีอีฮะ
ค่ะ
ทีนี้เอาเป็นว่าพอยิงไปแล้วส่งไปแล้วกลับมาแล้วเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยเนี่ยก็คือถูกลงนามอย่างสำเร็จสมบูรณ์
อันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด มีนาปี หกเจ็ด นะ
ครับปี หกเจ็ด เท่ากับว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่ลงไปจากทางเลขารัฐมนตรีผ่านทุกกระบวนการแล้วย้อนกลับมาเซ็นโดยทั้งปลัดที่รับทราบโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ย ใช้เวลาเพียง สาม วัน สาม วันในการเซ็น MOU ระหว่างประเทศไม่พอเป็นระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนเนี่ยมันเป็นอะไรที่รวดเร็วมาก จริงๆ ระหว่างรัฐกับรัฐเนี่ยขนาดภายในกันเองเนี่ยเรายังใช้เวลาหลายเดือนเลยครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อสังเกตที่ที่พอผมเข้าไปทำการบ้านนี่ก็รู้สึกเอ๊ะทำไมมัน มันเร็วอย่างนี้
ค่ะ
พอเราไปดูในเนื้อหาภายในเนี่ยมันก็มีสิ่งที่น่ากังวล อย่างเช่นสิ่งที่ระบุว่าตัวบริษัท ที ไอ ดี ซี นี้เนี่ย จะเป็น บริษัทที่ทำตาม กฎหมายนี้เนี่ยโดยที่มี เป็น Sandbox แล้ว ดีอีเนี่ยจะเป็นคนกำกับ
อืม
ในเชิงกฎระเบียบกฎหมาย
อืม อืม
มันเหมือนเป็นการละเว้นกฎหมายพิเศษอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แต่พอไปตรวจสอบเนี่ยก็ไม่ได้มีในเชิงของเอกสารใดๆจากกระทรวงที่เป็นกฎหมายกำกับดูแลตัว Sandbox นี้
อืม อืม
พูดง่ายๆคือทำเสร็จวันนั้นปุ๊บเนี่ยตั้งคณะทำงานช่วงประมาณเมษาแล้วก็ไม่ได้มีการประชุมอะไรกันเลย
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในตัว MOU เนี่ยก็มีระบุในเรื่องที่ปัจจุบันยังไม่ถูกกฎหมายในประเทศไทย อย่างเช่นการพนันออนไลน์
อืม อืม
ครับ
ค่ะ ความผิดปกติที่บอกมาทั้งหมดนี้มันทำให้เกิดสิ่งที่ อ่า ได้เป็นข่าวเมื่อหลายเดือนก่อนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าคะ
ครับ มันเกี่ยวครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอเรามองแบบนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เกี่ยวก็ได้ เพราะว่าใน MOU ระบุ
อืม
ไม่ได้ระบุชัดเจนถึงกระบวนการนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอมาช่วงประมาณ ตุลาหกเจ็ด ก็มีการประสานงานสื่อสารกันอีก
อืม
ในเรื่องของการขอความอนุเคราะห์การ endorse โดยกระทรวงในเชิงของการที่ให้มีเว็บไซต์และเอาโลโก้ของกระทรวงเนี่ย
อืม
ไปแปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนประมาณปลายปลายปีหกเจ็ดก็คือตุลาพฤศจิกาไปถึงธันวาเนี่ยมีการสื่อสารกันระหว่างทางกระทรวงแล้วก็ทาง
อืม
ที ไอ ดี ซี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเอาโลโก้ไปแปะบนเว็บไซต์ก็คือเป็นที
อืม
ไอ ดี ซี มีโลโก้ของทางกระทรวงแล้วก็มีโลโก้ของเอ็น
อืม กระทรวงดีอี
ที
ค่ะ
หลังจากนั้นมาครับตอนต้นปีหกแปด มกราเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการบริษัทมีการที่บริษัทภายใต้เครือข่าย ที ไอ ดี ซี เนี่ยจะมีอันนึงชื่อ ที ไอ ดี ซี World Worth
อืม
บริษัทนี้ก็มีการเข้ามา
อืม
ในกระทรวง ดี อี เพื่อประชุมกับทาง เอ็ด ด้า เอ็ด ด้า เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูในเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆและกฎหมายต่างๆมาขอ
ค่ะ
อนุญาตในการทำกระบวนการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเพราะว่าการกระทำการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศเนี่ยต้องขออนุญาตอยู่แล้ว
อืม ค่ะอา
นะครับ แต่พอเข้ามาขอเนี่ย เอ็ด ด้า ก็ไม่ได้ให้อนุญาต
อืม
เสร็จปุ๊บพอไปเดือนมกราจาก เอ็ด ด้า ไม่ได้รับอนุญาตต่อไปเป็นการเข้ามาขออนุญาตจากทาง พี ดี พี ซี ก็คือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล
อืม ค่ะ
พี ดี พี ซี เองก็อยู่ภายใต้ ดี อี ก็ไม่ได้อนุญาตเช่นกัน
อืม
เท่ากับว่าบริษัทเนี่ยมาขอแล้วได้รับการปฏิเสธแล้วนะครับแต่ต้องเรียนว่าพอไปสอบถามเนี่ยวันนั้นที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เอ็ด ด้า ก็ดี พี ดี พี ซี ก็ดีไม่รู้เรื่อง MOU นะครับไม่มีใครรับรู้เลยรู้กันแค่ สามหน่วยงานภายใต้แล้วปฏิเสธไปแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยพอมกรากุมภาประมาณปลายปลายกุมภาก็เกิดกระบวนการเกิดขึ้น
อ้อ อืม ๆ อืม
ในการที่เริ่มมีการสแกน
เริ่มมีการ ช ชี้ชวนให้มาสแกนม่านตา
ครับ
ที่สุดแล้วเมื่อเห็นว่าเสียมากกว่าได้เนี่ยนะคะ ยกเลิกไปหรือยังคะเอ็ม
ผมยกเลิกเรียบร้อยครับทันทีที่ผมทราบว่ามี MOU
อืม
ปุ๊บไปตรวจเจอว่ามีจริงปั๊บแล้วก็ไปอ่านในรายละเอียดเนี่ยผมยกเลิกทันที
อือๆๆ
ซึ่งถ้าตรวจสอบประวัติให้ดีๆเนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวมองว่ามันไม่เหมาะสม
ค่ะอืม
ที่จะเซ็น MOU กับบริษัทที่มีบุคคลที่ถือหุ้นชัดเจนว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีความพัวพันกับ
อืม อืม ค่ะ
เคสต่างๆที่อยู่ในข่าวที่ทุกท่านได้เห็น
อืม ๆๆ ถามครั้งสุดท้ายสำหรับประเด็นนี้ คนที่สแกนม่านตาไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าจะด้วยตั้งใจที่จะมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะคะ หรือไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ตาม เรามีการช่วยเหลือกลุ่มคนนี้ไหมคะ กลุ่มคนเหล่านี้ยังไง?
ตอนนี้ต้องบอกว่ามีอยู่สองส่วนนะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยมีการรวบรวมแล้วก็ข้อมูลตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นการพิจารณาให้เป็นคดีพิเศษด้วยในมุมหนึ่ง
อา โอ้
แต่ในมุมแรกเนี่ยคือการที่ไปเก็บข้อมูลแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย พี ดี พี ซี พี ดี พี เอ เนี่ยอันนี้ผิดแล้วนะครับแล้วก็ทางเราเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนในการให้บอร์ดพิจารณาเพราะว่ามันไม่ใช่อำนาจของผมที่จะตัดสินใจจะมีบอร์ดในการ
อืม อืม
ตัดสินใจว่ามูลค่าการปรับ ต่อไอ
อือๆ ๆ
ดี เนี่ยจะปรับเท่าไหร่ แต่ทีนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันมีกฎหมายระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าเวลาเราปรับ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลในแบบผิดกฎหมายเนี่ย
อือ ๆ ๆ
เขาจะมีเกณฑ์ของเขาระหว่างห้าแสน
อือ ๆ
ถึง ห้าล้าน
อื
โดยที่จะดูว่าความละเอียดของข้อมูลที่ถูกขโมยไปเนี่ย มันละเอียดแค่ไหน
ค่ะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่ท่านรัฐมนตรีไชยชนกได้ให้สัมภาษณ์ไว้ ก็คือกรณีการยึดทรัพย์กลุ่มสแกมเมอร์ เครือข่ายยิมเลียก แล้วก็เบนสมิธ ที่เจ้าหน้าที่พบว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวมีการตั้งบริษัทขึ้นมาบังหน้า โดยทำหน้าที่นำเงินจากการกระทำความผิดจากสแกมเมอร์ต่างๆ นำมาฟอกเงิน ซึ่งทางฝั่งของปปงเองก็มีมติยึดอายัดทรัพย์สินดังกล่าว ปัจจุบันมีมูลค่าทรัพย์สินหุ้นแล้วก็เงินสดในบัญชี รถยนต์เรือนะคะ เฉพาะกลุ่มนี้ค่ะประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ไปฟังเสียงคำตอบของท่านไชยชนกค่ะ
แต่จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแค่เพียงหนึ่งในโดมิโนชิ้นสำคัญ ในโครงสร้างกระบวนการเหล่านี้ที่มันล้มลง พอโดมิโนนี้ล้มลงเนี่ยมันจะต่อยอดไปเรื่องอื่นๆได้ทันที เหตุผลที่มันสำคัญเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นครั้งแรกอะครับที่กฎหมายไทยผู้บังคับใช้กฎหมายไทยได้มีการพิสูจน์ทราบแล้วประกาศว่าบุคคลเหล่านี้กับเครือข่ายเหล่านี้เนี่ยผิดจริงในประเทศไทย ทีนี้เนี่ยอันนี้มันจะไปปลดล็อกในโครงสร้างอื่นๆที่มีการสันนิษฐานมีการเตรียมงานเตรียมตัวในการ ดำเนินการตรวจสอบสอบสวนเนี่ยให้มันไหลลื่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น โดมิโนสำคัญแต่ต้องบอกว่าโดมิโนแรกเนี่ยไม่ใช่โดมิโนนี้จริงๆโดมิโนแรกๆเลยเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนการบริหารแล้วท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากแล้วท่านก็ประกาศเป็นวาระแห่งชาติแล้วท่านทั้งแนะนำตั้งคณะทำงานแล้วก็ทั้งสนับสนุนผู้ปฏิบัติการอย่างเต็มที่
ค่ะ
ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะทั้งมีเครื่องมือในการดำเนินการแล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติที่ชัดเจน
ค่ะ
ก็ ต้องบอกให้พี่น้องประชาชนรับทราบอะครับว่าเราเราถึงแม้จะเป็นจุดสำคัญและเราก็ยินดีและดีใจแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นและเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
สุดเท่าที่จะสุดได้แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้นโยบายเราด้วยว่า ปิดชื่อดูพฤติกรรมใช่ไหมครับ
อืมปิดชื่อถือพฤติกรรม
แล้วก็ อ่าปิดชื่อถือพฤติกรรมฉะนั้นเนี่ยเราเดินเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็พูดด้วยว่าถ้าเกิดว่า ดำเนินการไปแล้วจะเจอชื่ออนุทินก็ต้องดำเนินการเต็มที่ท่านพูดขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าเราเองดำเนินการอย่างสุดความสามารถแล้วทุกอย่างน่าจะมีความคืบหน้าที่เร็วขึ้นแล้วหลังจากโดมิโนชิ้นนี้ล้ม
อืม